สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้ม ส่องป้าเม้าสบายดี โทมาพ่อหมักแปบ สบายดียามค่ำพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพงผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศลาวเฮาเด้อ สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทย ตืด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 สบายดีค่ะ ใส่เฮ้ย นำเสนอ ป๊าดโธ่ อีหยังอันน่ะ
ตำข้าวปุ้นค่ะ
ตำข้าวปุ้น
แม่น
ไป สิตำข้าวปุ้นไปกินอยู่เดิ่น กินอยู่ไสก็บ่คัก มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะเฮ้ย
สิมาถูพี่น้องถู
ฮะ <laughs> อีหยังก็ว่าใหม่
สิมาถูห้องเด้ ห้องโต๊ะเขากินมื้อเด้
เออ โอเค
ถูให้เพิ่น
ป้า เฮ้ย โบราพาได้แล้ว
ย่างแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ เบิดทุกคน ป้าดำ บ่าวเด มาเด้อ เบิดทุกคนเด้อ เฮ้ย จีสาดยังกินป่าหญ้ารถเฮ้ย มันจังได้ เอ็งอยากกินแบบธรรมชาตินะ ป่าหญ้าดกๆ ผู้หมอ เฮ้ย มากินส้มสวนมื้อนี่
อยู่ส้มแม่ยาเขียวพี่น้อง
เฮ้ย ดิสิดกๆ นี่ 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 นี่แหละ นี่ นี่ นี่มา เอ้ย นั่งลงเลย มาเด้อป้าดำ
เออ นั่น
เอาน้ำสไปร์มาเฮ้ย มื้อนี้สิมากินส้มสวน ส้มสวนหมากม่วงได้บรรยากาศดีดีพี่น้องจ๋า ป้า <laughs> ยายเขียวบ่อยู่มื้อนี้ ป้า ยายเขียวบ่อยู่ หมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงป้าเม้าเก็บ บ่แม่น บ่าวเดเก็บเมือ ป้าเม้าเอาเมือวาน ป้า มันหล่น เดี๋ยวสิเก็บเมือสู่ลูกสู่หลานกิน เอา เข้านั่งกิน
ป้า
ฮะ
นั่งกิน
จะแม่นเห็ด โอ้ย แหนค่าต้นนี่ ป้า ยับย่างอยู่ เฮ้ย มาพันยังอ่ะนะ นั่นแหละ เอาข้าวกิน ข้าวกิน <laughs> เบาเด้ อ่ะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินตำข้าวปุ้นนำกัน นางกะเท่ได้
คนบักใหญ่เสียต่อยังนี่บ่ สบายดีนะ
เฮ้ย คนได้ห้าวสร้างนี่บัดเจียงสบายดี
โอ้ย ห้าวเสียงบ่ได้อันนั้นเด้อ
ป้าดำ เอาคือบ่กินน้ำข้าวปุ้นนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าดำกินปลาแดกบ่ได้
มากินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ งัดเด้อ งัด งัด งัด
คาร่ำปลาแดก ป้าดำคาร่ำปลาแดก
ผู้ใดอยู่แถวถอกแถวทางนะ มากินตำข้าวปุ้นเด้อ ปีนกำแพงเข้ามา
ป้าดำตำชั่วบักม่วงพี่น้อง ตำชั่วบักม่วง
ใส่ เอาถุงผักตัวเพิ่นมาแพงไว้ยัง ก็เอาไปทั้งผู้ตำข้าวปุ้นทำแม่
โหระพา
เด้อ โหระพามาเด้อ
ป้าเพิ่นคือนางผ้าเพียบงามแท้สาวจ่อย
โอ้ ใช่ ใจอยากนอนแล้ว
เอ้ย
ขัดตะหมาดกับบ่ลงได้อันนั้นนะ
ฮะ
จักมันเป็นอย่างขานะ ขัดตะหมาดกับบ่ลง
ขัดบ่ได้บ่
อ๋อ ขัดตะหมาดกันยังไง
กินต่างหมู่
ได้แต่
เอาป้าเม้าสิพักกล้องไว้ก่อนเด้อ จังได๋สาวจ่อยสิกินเบิดปลา
แม่น เด้อ เด้อ
จังได๋บ่าวเด้สิกินเบิดปลา ลงงัดชวดเอา ชวดเอา มากินนำกันเด้อ บ่ได้เอาขากล้องมาเนาะ ป้าเม้าสิกินก่อนบัดนี้ สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
ร้อยฐาน ร้อยถ่ายเอาหลานสาว หลังจากที่กินตำเนาะ กินตำข้าวปุ้นแล้วอยู่ฮ้าน อยู่บ้านแม่ยายเขียว อยู่สวน กลับเข้ามาตอนค่ำ มาเห็นหลานสาวข่อยกำลังหายปลาทูอยู่ ค่ำมืดปืดตาแหละ มาซื้อหยังเนาะ โอ้ บอยเอ้ย อีลอยสิไปซื้อก่อนบ่ลูก ให้ไผซื้อซะ บอยเอ้ย บอย บอกมาซื้อขี้ซี่แน่ อีลอยหายปลาทูบ่อยากปะ
เพราะหนาวอยู่
น้องบูมหายปลาทูยามค่ำมืดแล้ว เดี๋ยวจักถงแหละลูก บ่ฮู้ เอาหายไป เออ เพิ่นติดเป็นกิโล กิโลละ 60 บาท
ครึ่งโล
หายครึ่งโลแน่พอว่ะ จังขายง่าย
เขามาซื้อ
ก็มีแต่ครึ่ง
เขาให้แบ่งขายไปเลย
เออ ครึ่งโล
แบ่งขายแบ่งยากเนาะ มันแข็ง
จ้า ครึ่งโลนำ แล้วก็ 1 โลนำ หลานสาวข่อย กินข้าวแลงเลยลูก
กินแล้ว
กินกับหยัง
กับไข่ดาว
เอ้ย น้องได้กินแล้ว
กินกับไข่ดาวคือกัน
<laughs> น้องบ้ากันแล้วล่ะบ่ แล้วเบิดซองแหละน้องนะ
แล้วเบิดแล้ว
โอ้ คือดีแท้ คือเก่งแท้หลานสาว เฮ็ดสู่น้องกินเหียบห้อยแล้วว่าซั่น สาวแพงไปตลาดวังคำนี่ มาวังมืดๆนี่ เคยเฒ่าอันเฮ็ดงาน เคยเฒ่าเพิ่นยิงฝ้าเพิ่น เนี่ยไปเห็นบ่พี่น้อง จืดจ้าเพิ่นเปิด หลอดไฟเพิ่นโอ้แนมก็มาคืองามแท้ว่ะ ที่ไปซื้อกับสาวแพงวันนั่นแหละหากันแล้ว เคยเฒ่าเพิ่นเฮ็ดงาน ยิงกันฮ้อน บ่อนนั่งเล่นเพิ่น ทีมงานสายเปื่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทีมงานเส้นเปื่อย สวัสดีค่ะ บ่ไปใกล้ดอกพวกเส้นเปื่อยนี่ ขออยู่ห่างๆ เดี๋ยวมันจะลามมาถึงฉัน เดี๋ยวเส้นฉันจะเปื่อยด้วย ฉันกลัวมันลามอ่ะ เป็นไสยาซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงเพิ่นว่า ไสยา ไสยาอันสายเปื่อย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อย่าบอกนะว่าสาวแพงอันสิอบไก่กินน่ะ
แกงหนู
แกงหนู มาเบิ่งหลานสาวอีก บ่าวแพง แพงกินข้าวแล้ว แพงกินข้าวแลงแล้ว เออ ลูกพี่ แกงหนูอีกบ่ อ่ะ ไปเบิ่งลูกพี่เพิ่นแกงหนู
แกงหนู
มา เสียงแทรกมาอีกได้ เสียงแทรกมาอีกได้ อยู่เฮือนครัวผู้เสียงแทรกมาอีกได้พี่น้องเอ้ย หากะมาวังค่ำๆ มาแกงอันหนูสู่สามีกินบ่น้อ
ขี้
เคยเฒ่ากับฮุบขี้
ขี้พี่น้อง
ขี้ซี่พี่น้อง ซื้อขี้ซี่ ใส่ซื้อแล้ว
พี่น้องสบายดี เรียบร้อยแล้ว
เออ ได้จักโลฮะ
โลหนึ่ง
เออ
1 โล
1 โล โลเท่าไรซื้อเดียวนี่
โล 20
โล 20,000 พี่น้อง โลอัน 40 บาทเนาะ เงินบาท เป็นยางไม้จิก ซื้อหะนะ ยางไม้จิก เอาคลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปอีก ขอให้ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ทุกท่านเนาะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญ แล้วก็ทั้งน้อง ทั้งเอื้อย ทั้งอ้าย ทั้งน้องหญิงน้องชาย คุณพ่อคุณแม่ ที่ว่าเบิ่งแยงเฮาตลอดมาเนาะ ชุกยู้ตลอดมา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินคำเนาะ ซื้อได้ขายมาน ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความราบรื่นและก็ความสุขสมหวังทุกประการเนาะ ตอนกลางคืนพี่น้องกลับมาตั้งแต่บ้าน แม่เขียวหรือว่าแม่เขียวก็ค่ำแล้วเนาะ ค่ำแล้วไปกินตำข้าวปุ้นกันกับป้าดำ เพิ่นบอกให้ป้าเม้าออกไปหาแต่เช้าพุ่น ป้าเม้าบ่ว่างเนาะ ออกไปเบิ่งทางบ้านเสาเขาก็เลยบ่ได้ ออกไปยามเช้านะ ออกไปยามค่ำบัดบ่พ้อเพิ่น เพิ่นไปธุระบรรณาการ แต่ป้าเม้าก็กินตำข้าวปุ้นแล้วก็นั่งลมกันเนาะ เล่นลมกันกับป้าดำก็ค่ำพอดี ก็เข้ามา สำบายดีลูก สำบายดี จะปิดคลิปแล้ว เฮ้ย หลานสาวป้าเม้าน่ารักจังเลย ว่าซาน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี